สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มากางเต็นท์กันที่สวนคนรักป่าตำบลชะอมอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะคะ และนี่คือป้ายหน้าลานกางเต็นท์เลยนะคะ เป็นลานกางเต็นท์ที่ติดริมน้ำค่ะ สามารถเล่นน้ำได้ ค่ากางเต็นท์คนละ สองร้อย บาท มีไฟฟ้าให้พ่วงใช้นะคะ แล้วก็เป็น pet friendly มีหมูกระทะอยู่ฝั่งตรงข้ามเลย สั่งที่ร้านก็ได้หรือสั่งที่ร้านบิ๊กก้องก็ได้นะคะ แต่ที่นี่ไม่มีบ้านพักนะคะลานที่เงียบสงบร่มรื่นมากค่ะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดได้ตามเบอร์ด้านบนนี้เลยนะคะ แอร์เคลื่อนที่ตัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคืนนะคะ จอน
สวัสดีครับ สวัสดี
เอ๊ะ ยัง อืม จอนถือให้หนูบ้างดิ แป๊บตลอดอะ มานี่ อันนี้ฟิล์มมี่ อันนี้หมูทอด <laughs> หมูทอดพาเที่ยวเหรอ หมูทอดพาเที่ยว
บ๊ายบาย
อันนี้คือห้องน้ำ เป็นห้องอาบน้ำที่มีฝักบัว โถส้วมนะ ที่ใส่ชำระ มีถังตักลาดแล้วก็มีที่ห้อยผ้านะคะ สองห้องนะ ฝั่งนี้เหมือนกัน นี่ แล้วก็ ตรงนี้ก็คือจะเป็นถังขยะที่ทิ้งขวดนะคะ โน่นลานกางเต็นท์ เห็นเต็นท์เราไหมเนี่ย เห็นไหม สีดำ <laughs> นี่ อยู่ไม่ไกลจาก นี่เลย ร้านค้าจุดลงทะเบียน หน้าตาสดใสขึ้น <laughs> เอาถือ ถือเออถือ
ถือได้ไหมเนี่ย
ถือ ถือ อ่ะ อ่ะ หมุนมาหน่อย
นี่คือ
เท่าไหร่คะ
หกสิบ
เอาเงินสดไหม
ร้อยหนึ่งพอดี
เนี่ย
นี่สี่สิบบาทหรือยี่สิบ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สี่
เซเว่นอยู่ไกลไหมคะ
ไกลไหมไกลอยู่พี่
เนาะ นี่ค่ะ หมูทอด นี่วันนี้พี่จันหุงข้าวให้กินนะคะ อีกแล้ว
ว้าว
เอาไม่ได้ใช้หม้อข้าวเหรอวันนี้
หม้อข้าวไหม้แล้ว
อ่ะ ฝีมือฝีมือ โอ้ยข้าวหอมมาก
เนี่ยไม่เสีย แช่เย็นอยู่ในหม้อ
แม่ไปล้างจานมานะคะทุกคน
แช่เย็นเลย
ไกลไหมแม่
ฮะไม่ไกล
ที่ล้างจานนะ
แม่มองว่าตรงนู้นที่ไหนมันใกล้กว่าอีก
สุกแล้วแม่
พี่จันหุงข้าวให้เรากิน
หอมไหม
หอม
ไข่ไม่ได้ล้างเลยค่ะ
เดือดปุดๆเลย
ไข่แตกลูกนึง
ได้เลย
ต้องเอาไข่ไปล้างไหมเนี่ย
เทใส่นะ
ฮะ
เดี๋ยวจะพาไปดูน้ำนะคะ เดินไปทางไหนดี อ่ะโบกมือนะ จ้าโบกมือนะ <laughs> มืออะไรนะ ป้าว่าไง ป้า ตูมนะ อ่าเย็นมากทุกคน อยู่ฝั่งตรงข้ามลานรักเลย เย็นมาก นั่นเป็นเรา ทอด ทอด นางทำอะไร พี่แมว <laughs> ครับ เดี๋ยวไปซื้อแมวเปียกให้กินนะ ครับ อืม ใช่ไปดูไก่ ไปซื้อมาเมื่อกี้แน่เลย
ใช่ค่ะ ตัวละสิบบาทตัวห้าสิบ
<laughs> ตัวละสิ <laughs> น่ารัก
น้องเอามันเข้ามาไหม
อืม อ่ะ ไม่กินอะไร
ไข่ดาว
อ่า
สิบบาท
หมูกระทะร้านบิ๊กก้องนะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามเลย สั่งสั่งที่ร้านก็ได้นะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ชุดที่เราสั่ง เป็นชุดเล็ก มีชุดใหญ่ด้วยห้าร้อย
อืม
เดี๋ยวกี้พี่จอนทอด เดี๋ยวเราจะให้ดู มีพลังงานบางอย่างอยู่ในเต็นท์ <laughs> ทาด ทาด มุทาด แมว ทาด
ห้อยบาทไว้
ตะเกียบ
ไม่ใช่
เหรียญเนาะเหรียญบาท ยังไม่สระผม
โอ้โห อย่างสวย
ใช่ไหม
อืม
เออจะกินเบลกี้พี่จอนทอดให้กินกับน้ำจิ้มของร้านหมูกระทะบิ๊กก้อง อืม
อากาศดีมากที่นี่ มีท่าน้ำไหมนะ สวยๆ มีเต้นเรา นี่ อืม ลายใหญ่
อืม บาย วันนี้วันอาทิตย์ก็มีคนมาเที่ยวด้วย ส่วนคนกลางเต็นท์กลับมาแล้วเหลือเรานะคะกำลังเก็บของกัน เก็บได้เสร็จละ เหลือแค่นี้ ก็เหลือหมูทอดตรงนี้ค่ะ ครับ มีชิงช้าด้วยเห็นไหม อากาศดีมาก ยังไม่อยากกลับเลยวันนี้ ฮะ
ผมก็ลงที่นี่มา
ได้แหละ เหนื่อยไหมคะ นี
อาที
่
ได้น้ำอะไร
เล่นน้ำไหมล่ะ ได้
ไงเครียดเหรอไงเครียดเหรอ
ได้ ได้จ้ะ
ลูกหัวมันแล้วลูกหัวลูก
รูปแล้ว
แค่พอนะอืม
เกลียด <laughs> แย่งพัดลมหนูได้ไง <laughs> หายหน่อยอะ เดี๋ยวก็จะเก็บของหมดแล้วก็ไปแล้วนะคะ
ดูน้ำมะโอนเขียว
บ๊ายบาย